สวัสดีครับพี่น้องลุงอ๋อยครับ มื้อนี้ลุงอ๋อยจะพา มาเบิ่งรถไถครับ หลังจาก เฮ็ดนาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปีนี้ ก็จะมา ล้าง แล้วก็จะมาเปลี่ยนล้อยาง คืนสภาพเดิมครับ แล้วก็จะ เก็บไว้ มาบำรุงรักษาแล้วครับปีหน้าพุ่นละครับ ค่อยจะว่ากันไหมบัดเนี่ยครับ ปีนี้ก็ โอ้หนักครับ เพราะว่าลุยน้ำตลอด ลุยขี้ตม คักหลายครับปีนี้ เพราะว่าฝนตก แต่หัวปีมา ตกตลอดครับ เฮ็ดให้นาล่มหลาย แล้วก็เฮ็ดให้รถจมจมดูครับใส่แห้งหลาย นี่ก็เป็น สนิมเบิดครับ ต้องมาเฮ็ดสีใหม่อีกด้วยครับ เบิ่งล้อครับ ฝนตกดูเป็นตาหน่ายครับ ก็สำหรับปีนี้ก็เฮ็ดนาสิบไร่ครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมาเบิ่งวิธีเปลี่ยนล้อคืนครับ หูน็อต แตกเลยครับ ครับจากน็อต น็อตล้อหลวม แล้วเราบ่ได้ สังเกตบ่ได้เบิ่งครับ แล่นไปไถนา ก็เลยเฮ็ดให้ ตัวต่อ แตกเลยครับ ต้องซื้อใหม่ครับนี่ ถอดล้อเราจะค่อยเห็นครับ ว่าบ่ได้เบิ่ง นี่ครับเกิดจากความบ่รอบคอบ ในการตรวจ สำรวจเบิ่งซะก่อนครับก่อนที่จะ ลงไถนาครับ ใส่ไว้ก่อนครับแล้วจะไปหาซื้อ โตต่อนี่มาใหม่ครับ แตกไปสองหู้เลยครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนล้อเหล็กมาเป็นล้อยาง ใส่บล็อกนี่ครับ ใส่บล็อกของมากีต้า น็อตขาด ไปสองตัวครับขันบ่ออก เป็นสนิมลายโอ้ บล็อกนี่ ถ้าบ่ออกนี่ ขาดเลยครับ เพราะปีนี้ลุยน้ำหลายโพด แต่ต่อไปลุงอ๋อยจะไปหาซื้อ ขอต่อเผามาอีกครับเพราะว่ามันแตก ขันรอออกเราจะค่อยเห็นครับ ต่อไปก็จะล้างครับ ล้างแล้วก็ปรับปรุง ก็เก็บไว้ใส่ปีหน้าต่อไปครับ ช่วงปีนี้ผานครับ ผานกระลุดครับ ผานลุดไป ลุดเสียไปขังแปลหนึ่งครับหายังไม่เห็นเลยครับนี่ ตัวลุดตอนได้ครับ ไปหาในไหหน้าก็ไม่เห็น ใส่ล้อยางแล้วก็ เบิ่งเท่ดีครับ ต่อไปก็จะล้างอัดฉีด นำไปเก็บไว้แล้วครับบัดนี้ปีหน้าค่อยว่ากันไหม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ